แต่ผมพอรู้มาว่าชื่อด้อมคุณคือ Crazy
เฮ้ยผมก็รู้ของหยิ่นนะหมูฝอย วันหนึ่งเคยนั่งแล้วมันมีกลิ่นเรียบร้อย
ควร ขี้แมว
ขี้แมวบนเก้าอี้นวด
คิวเทฝันอยากเป็นแรปเปอร์แบบวาดไปขนาดไหน
โคเชล่าอะไรอย่างเนี้ย
ก็
เด็กประถมอย่างเนี้ยเอ้ยอยู่เกาหลีบ้านี่ป้าให้ดูหน่อยดิ
ทัก
ถ้าอยู่อนาคตนะตบหัวไปทีแล้วเสียดายเนี่ย
คุณเพิ่งไปหาทำนอนกระท่อมกลางป่า
นอน เจอผีครับ
เจอจริงๆไปกัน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 
เจอคนหัวเราะ วันนี้กิน1แพ็ค
อ๋อปกติอันนี้ผมใช้เช็ดหน้านะ cleansing เนี่ย
จริงเหรอ แย่งปะเนี่ยนี่ใส่พริกใช่ไหม
เป็นไรอ่ะ
และนี่คือรายการทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากิน
พื้นที่หาทำ